คู่จิ้นระดับตำนาน โด่งดังตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ย้อนเส้นทางละครห้าเรื่องของเคนแอน รอดหรือร่วง ก่อนกลับมาฟินอีกครั้ง คู่จิ้นระดับตำนานที่ทำให้แฟนช่องสามคลั่งไคล้มาแล้วนักต่อนัก เจ้าชายเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง อย่างเคนธีรเดชและแอนทองประสม เคมีคู่นี้โด่งดังระดับซุปตาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนตอนนี้ยังเป็นที่พูดถึงของแฟนๆ จุดสตาร์ทเคมีคู่ขวัญ เคนแอน คือละครเรื่องแรงเงา เรื่องนี้ตรึงตราใจคนดูมาก ทั้งคู่ต่างได้รับคำชื่นชมในเรื่องของฝีมือการแสดงขั้นเทพ ละครเรื่องต่อไปได้แก่ อุ้มรัก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เรื่องนี้กระแสปังขึ้นไปอีก เรียกว่าทุกบ้านต้องเปิดดู ต่อมา สวรรค์เบี่ยง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เรื่องนี้กระแสดังเปรี้ยงปร้าง เรตติ้งกระฉูด เพลงประกอบก็ฮิตติดหู และทั้งคู่ก็ยิ่งดังเป็นพลุแตก ขยายฐานแฟนคลับมากขึ้นเมื่อทั้งคู่ได้เล่นละคร สูตรเสน่หา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งก็คว้าเรตติ้งสูงยืนหนึ่งไปเช่นกัน ส่วนกระแสละครก็ดังเวอร์ คนดูต่างชื่นชมในฝีมือการแสดงของสาวแอน ที่เล่นได้น่ารัก ดูไม่เบื่อ ปิดท้ายที่ละคร สามร้อยหกสิบห้า วันแห่งรัก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรื่องนี้ทั้งคู่เล่นเป็นสามีภรรยากันเลย ถือว่าตอบสนองความจิ้นให้เหล่าแฟนๆได้อย่างดี เรื่องนี้ก็ทำเรตติ้งถล่มทลาย แล้วก็ตรึงตราใจคนดูเช่นเดียวกับเรื่องที่ผ่านมาเลยล่ะค่ะ